งานบ่ดีเนาะ เฮาสิเบิ่งแนวใด จากประสบการณ์และส่วนตัวของ Baolao เอง สบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาขอบคุณพี่ป้าน้าอาเบิดซุผู้ซุคนเนาะที่ให้เกียรติติดตาม กดไลค์ Subscribe Support เนาะในช่อง Baolao คนไกลบ้าน มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องงานเนาะ ปัญหาที่ว่าคนงานลาวเรามาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ บางคนก็ได้งานดี บางคนก็แบบว่าบ่ได้งานดีว่าซะเจ้านายฮ้ายจั่งซี้นะ มื้อนี้ก็ Baolao มีเทคนิคสิมาบอก ว่าเราอยากเบิ่งงานดีหรืองานบ่ดีเนาะ เราสิเบิ่งแนวใด จากประสบการณ์และส่วนตัวของ Baolao เองนี่แม่นหนึ่ง หนึ่งนี่ก็สิแม่นเบิ่งว่าคนเก่าเขาเคยอยู่เขาอยู่ได้เฮิงส่ำใด แล้วก็สืบถามเขาว่าประวัติมันเป็นจั่งใดเนาะ ก็คือเราต้องเบิ่งประวัติที่คนที่เขาเคยอยู่ก่อนซั้นซะ สองก็สิเบิ่งพื้นฐานหัวหน้าหรือว่านายจ้างเราเคยมีหนี้สินอิหยังแหน่บ่จั่งซี้นะ เคยมีหนี้สินบ่จั่งซี้ ถ้าว่าหัวหน้าเรามีหนี้มีสินเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้เงินเดือนเราล่าช้าลง เราก็เลยต้องสืบประวัติเบิ่งก่อนก่อนเราสิเฮ็ดงาน ถ้าทุกคนอยากได้งานที่แบบเงินเดือนเป๊ะๆจั่งซี้นะเนาะ แล้วก็เขาฮ้ายบ่ ฮ้ายนี่มันธรรมดาอยู่แล้ว หัวหน้าทุกคนต้องฮ้ายเนาะ เพราะว่าฮ้ายเพราะหยัง เพราะว่าเขาเจ้าหั้นอยากได้ให้งานเขาออกมาดีเนาะ เราก็เข้าใจ เออ ฮ้ายเราบ่ว่า แต่ว่าขอให้เงินเดือนที่แบบว่าตรงเป๊ะๆ คือข้อยเองซี้เนาะ ก็ซามสิได้มาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ย้ายหางานก็หลายบ่อนเนาะ หลายบ่อน ซามสิได้เฮ็ดอยู่ลาดกระบังแหน่ เฮ็ดอยู่หั้นเฮ็ดอยู่นี่แหน่จั่งซี้นะ ซามสิได้งานที่แบบว่าถูกใจเรานั่นซะ เฮ็ดอยู่ลาดกระบังก็ได้อยู่ประมาณเดือนกว่าๆนะพี่น้อง เดือนกว่าๆเนาะ ก็ย้าย ย้ายจากหั้นมาเฮ็ดอยู่นี่แหละ ที่อยู่ปัจจุบันนี่แหละ ก็คือว่าโอเคแหน่เนาะ เพราะว่าหัวหน้าเพิ่นก็สมบูรณ์ครบทุกอย่างจั่งซี้นะ เพิ่นบ่เคยเป็นหนี้เป็นสินหยังมาก่อนเนาะ เราก็เฮ็ดงานเพิ่นก็บ่ค่อยว่าสิได้เข้ามาหาเราเนาะ บ่ค่อยสิได้เข้ามาแบบวุ่นวายจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นบ่เคยเข้ามา มีแต่เพิ่นปล่อยให้เราเฮ็ดซั้นนะ ปล่อยให้เฮ็ดไปเฮาขายได้ส่ำใดเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเฮาเนาะแต่ว่าเงินนี่เพิ่นก็จ่ายแบบตรงถ้าว่ามื้อใดเฮาขายยอดให้เพิ่นได้หลายจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ สิให้เฮาเพิ่มเนาะจากวันห้าร้อยสิเพิ่นก็สิให้มา วันละเจ็ดร้อยหกร้อยเนาะแล้วแต่บางมื้อขายได้บางมื้อขายบ่ได้ ซี้นะ ก็คือเฮาก็เบิ่งแหละเนาะงานว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่หนึ่งเฮาสิเฮ็ดได้บ่สองมาเฒ่าแก่เพิ่นเคยมีหนี้มีสินบ่ จั่งซี้เนาะสามมาเงินนี่ตรงบ่เฮาก็เบิ่ง ว่าเงินมันสิตรงบ่เนาะ เงินตรงเฮาก็พออยู่ได้เนาะพี่น้องถ้าว่าเงินบ่ตรงเนี่ยบ่แม่นว่าแต่ไผเนาะ ต้องการที่ว่าจะใช้เงินหมุนเวียนในครอบครัวเนาะ คือข้อยมาเฮ็ดงานจั่งซี้ข้อยก็ต้องการที่ว่า อยากฝากเงินเมือบ้านบ่แต่ละเดือน แต่ละเดือนข้อยก็ต้อง ฝากเมืออยู่ซุเดือนถึงบ่หลายก็น้อยเนาะเพราะว่าคนทางบ้านเขาบ่ได้เฮ็ดงานคือเรา เขาก็ต้อง ใช้เงินนำเรานะแบบว่า รอท่าแต่เงินเราออกเนาะบ่ว่าสิเป็นเวียกบ้านการเมืองอิหยังเขาก็สิท่านำเราเนาะ เพราะว่า เรามาเฮ็ดงานเดะ ตอนนี้ก็มาเฮ็ดอยู่ดอนเมืองเนาะ อยู่ดอนเมืองนี่ได้ประมาณปีกว่าแล้วพี่น้อง บ่ทันได้ย้ายงานจักเทื่อเพราะว่าหัวหน้าเพิ่นดีเนาะ ดีดีเพิ่นได้ยอมรับถึงว่าข้อยสิบ่มีหยังเพิ่นก็ช่วยเหลือสนับสนุนบ่ว่าสิเป็น เงินเช่าห้องก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยเงินเช่าห้องก็บ่มี แล้วก็ งานก็บ่ได้เฮ็ดเนาะเบิดสองคนเนาะบ่ได้เฮ็ดงานก็ อาศัยอยู่นำพี่นำน้องก่อนบัดนี้ก็ไปสมัครงานนำหัวหน้าที่ข้อยเฮ็ดอยู่ปัจจุบันเนาะ ไปสมัครนำเพิ่น ไปสมัครนำเพิ่นแล้วเพิ่นก็รับเอาบัดนี้เพิ่นก็ถามว่าพักอยู่ไสอิหยังอยู่ไสจั่งซี้นะ ข้อยก็บอกว่าบ่ทันได้มีที่พักเนาะ ของข้อยก็ขึ้นมาใหม่ๆเนาะช่วงนั้นก็บ่ทันได้มีงาน ขึ้นมาใหม่ๆก็ อยู่นำอ้ายนำน้องไปก่อนเด้เนาะซามข้อยได้งานเนี่ย กว่าสิได้งานพี่น้องเอ้ยลำบากอีหลี ช่วงนั้นข้อยมาก็โควิดกำลังซาเนาะกำลังสิเซาใหม่ๆว่าซั่นซะไปสมัครร้านใดเขาก็บ่เอา สมัครงานร้านใดเขาก็บ่เอา แต่ว่าเขาขายบ่ดีอิหยังบ่ดีเนาะ เขาก็เลยว่าบ่เอาเรา ก็ย่างแหล้วซามสิได้งาน บางมื้อก็กินข้าวก็ บางมื้อก็ทอดไข่ต้มหมี่เนาะซามเราสิได้เงินตั้งหลัก ทอดไข่ต้มหมี่ แต่บางมื้อก็อ้ายน้องเพิ่นเอามาให้จั่งซี้เพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะเพิ่นก็เอามาให้ แต่ว่าเฮ็ดถามว่าเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่เมื่อยบ่เมื่อยเนาะเมื่อย เมื่อยแต่มันก็คุ้มแม่นบ่พี่น้องมันก็คุ้มเพราะว่าค่าแรงเพิ่นจ่ายก็ คันตีเป็นเงินบ้านเราก็ตกอยู่ประมาณมื้อหนึ่ง คือเดทห้าสิบ มันก็สิได้อยู่มื้อหนึ่งเราก็สิได้อยู่มื้อสองแสนเนาะ ก็คุ้มอยู่ ก็ว่าคือเดี๋ยวนี้เงินมันก็ขึ้นเนาะ เงินมันก็ขึ้นสูง แต่เราก็เฮ็ดงาน แบบเมื่อยเมื่อยก็แบบว่าภูมิใจนะที่ว่า มาตีเป็นเงินบาทเรามันคือแพงเนาะ แต่สำหรับบางคน เพิ่นก็ว่ามันน้อยแต่สำหรับเราเราบ่มีแม่นบ่ เราบ่มีเราเห็นเงินส่ำนั้นเราก็ว่า เออมันคุ้มค่ากับเราเฮ็ดงาน เพราะว่า ข้อยเฮ็ดงานมีแต่แปดชั่วโมงพี่น้องเฮ็ดงานแปดชั่วโมงนี่ แปดชั่วโมงเพราะว่าข้อยเข้าเข้างานเนาะก็ประมาณ สี่โมง เนาะสี่โมงข้อยก็เลิกประมาณเที่ยงคืนเนาะ แปดเก้าชั่วโมงนี่แหละพี่น้อง แต่มันก็คุ้มค่าอยู่เพราะว่างาน บ่ได้หนักเนาะหัวหน้าเพิ่นบ่ได้ฮ้ายบ่ได้ว่าอิหยัง ก่อนที่มาอยู่นี่บอกกะ รอหางานนี่แบบโอ้ยซ้ำสิได้ทรมานอีหลีพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิได้งานแบบเฮาคงที่ต้อง ย้ายแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปอยู่หม้องนี้ก็ บ่ได้ แล้วก็เฒ่าแก่ก็ บ่ให้เงินเนาะเฮ็ดงานสามวันบ่เงินออกทุกวันเพิ่นก็บ่ให้เฮา ก็จำเป็นต้องลาออกพี่น้องเพราะว่า เราต้องมีจำการจำเป็นที่ต้องใช้เงินบ่เฮามาหาเงินเนาะ ก็ยังว่าโชคดีได้มาเฮ็ดอยู่นี่แหละ เฮ็ดอยู่นี่ก็ใครในเจ้านายเพิ่น support เราดีเพิ่นก็บอกจั่งซั้นจั่งซี้ถามเราเนาะว่าสิเอาอิหยังบ่อิหยังบ่อยากได้อิหยังขาดเหลืออิหยังจั่งซี้นะ ก็ฝากไปถึงพี่น้องเนาะทุกคนที่เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ก็ถ้าไผมีพี่มีน้องเนาะ อาศัยเพิ่งกันก็ดีไปถ้าว่าบ่มีพี่อยู่มีน้องนี่ก็สิลำบากแหน่เนาะ ลำบากหม้องอยู่หม้องกินเฮานี่แหละเนาะพี่น้องจักสิมาพักนำไผอยู่นำไผจั่งซี้ก่อนพี่น้องสิมาทุกคนก็ หาพี่หาน้องไว้ก่อนเฮาจั่งขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ได้ง่ายเฮ็ดงานให้เพิ่นแต่ละวัน มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆซ่าสิได้เงินเพิ่นเนาะเฮ็ด ตั้งแต่ออกไปก็คือบ่ได้นั่งเลยพี่น้องก็คือ เราก็ต้องเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดจนเจ้าของเลิกงานเนาะ นี่บ่มีอิหยังหลายเด้อพี่น้องมาฝากมาต้อนมีแต่ส่ำนี้ขอฝากช่องของ Baolao เนาะคนไกลบ้าน เป็นช่องที่เปิดใหม่พี่น้อง ช่องที่เปิดใหม่ยังบ่ทันได้มีผู้ติดตามยังบ่ทันได้มีผู้ support ได้เนาะ ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ เพราะว่าช่องหาก็เปิดใหม่เนาะเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดว่าเออ YouTube มันได้เงินอิหยังประมาณนี้เนาะ Baolao ก็ เฮ็ดมาแต่ก็บ่เคยจริงจังเนาะบัดนี้มาเบิ่งกูรูอาจารย์หลายๆคนเนาะเพิ่นก็ว่าได้เงินอีหลีเนาะ Baolao ก็อยาก เฮ็ดอยากให้มันผ่านเนาะให้พี่น้องเบิ่ง พอชั่วโมงขึ้นเนาะพี่น้องเบิ่งคลิปให้จบ เพราะว่า Baolao ก็อยากได้เงินส่วนนี้ ไปจุนเจือของครอบครัวเนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่ง มาฟังคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้ Baolao ให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baolao แน่ <coughs> หรือว่าไผมีเทคนิคดีๆอิหยังก็แนะนำ Baolao Baolao ได้ใต้คอมเมนต์เด้อ แนะนำแหน่เพราะว่านี่ก็มือใหม่บ่ทันได้รู้อิหยังเนาะก็คอยศึกษาไปนำอาจารย์ผู้รู้ต่างๆที่เพิ่นเฮ็ดลง YouTube เนาะ เอา Baolao เองก็พวมสร้างได้ครบปีแต่ว่าบ่เคยจริงจังกับ YouTube จักเทื่อเนาะ แต่มาจริงจังก็เริ่ม ประมาณ เดือนนี้แหละเนาะเดือนนี้แหละ เริ่มที่เฮ็ดแบบจริงจังลงคลิปอิหยังนี่นะ ลงคลิป หันคลิปนี้ไปซั้นเนาะ แต่ว่า ไผอาจารย์ผู้รู้ทั้งหลายที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งหรือว่าอ้ายน้องที่เพิ่นเฮ็ดมาหลายปีเพิ่นมีประสบการณ์เนาะ ก็คอมเมนต์มาบอกมาแนะนำได้เด้อ แต่ก่อนอื่นก็ ขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ ในช่องของ Baolao เนาะ ในช่องของ Baolao ที่มีอยู่ประมาณตอนนี้ก็สี่ร้อยเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจหลายเฮ็ดหยังก็ขอให้รุ่งเรืองเด้อพี่น้องเด้อ บ่เป็นการงานการเงินก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อิหยังใหม่ๆมา ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเนาะว่าสิ Baolao แต่ละมื้อสิเฮ็ดหยังแหน่ ไปไสแหน่เนาะ ก็ขอขอบใจหลายเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Baolao แหน่เด้อ อ่าสบายดี